ครับ สวัสดีพี่น้องครับผม ก็คือเก่าครับ มื้อนี้ก็ บ่ได้ไปไสครับ ไปแต่ อีพ่อกับอีแม่ครับผม ไป เพิ่นไปวัดครับผมมื้อนี้ เจ้าของก็เลยได้อยู่เฝ้า ควายอยู่บ้านครับ แล้วก็ได้เลี้ยงตั๊กแตน เฝ้าเบิ่งตั๊กแตนให้เพิ่นครับนี่ ตอนนี้อ่อนอัวอยู่กับอยู่แต่กับตั๊กแตนครับ <laughs> เพราะว่าเก็บไข่ไปแล้วครับผมงวดหนึ่ง ได้ประมาณ ห้าขีดครับ สี่ซาห้าขีดนี่แหละ นี่ครับเบิ่งกำลังเข้าคู่กัน เข้าคู่กันอย่างหนักครับตอนนี้ ในนี่ก็ประมาณ สองพันเกือบสามพันตัวครับผม หัดเลี้ยงคือกันครับพี่น้อง หัดเลี้ยงครั้งแรกก็ขีดหนึ่งครับ ซื้อไข่มาขีดหนึ่ง ในราคา หนึ่งพัน บาทครับ ก็ได้มาประมาณนี้แหละครับ ก็มีโตช่วงนี้แหละครับ ช่วงติดปีกนี่แหละครับ มัน รู้สึกว่ามันจะตาย ตายค่อนข้างหลายตัวครับผม เบิ่งติล่ะครับ เพิ่นมักแดดครับพี่น้อง เพิ่นมักอาบแดดครับ ชาติที่แล้วเป็นฝรั่งมั้ง เบิ่งทรงแล้ว <laughs> เบิ่งครับเบิ่ง บ่ได้ ดีอย่างหนึ่งครับผมเลี้ยงตั๊กแตนบ่ได้เปลืองหัวอาหารครับ เป็นแบบธรรมชาติครับ มันบ่ได้คาว มันบ่คาวคือเลี้ยงจิหล่อครับ จิหล่อจิ้งหรีดครับผม พวกนั้นมันจะคาวครับ การเลี้ยงโดยใช้หญ้า โดยการใช้หญ้านี่ก็ถือว่าช่วยประหยัดครับ ประหยัดงบประมาณในการเลี้ยงลง ลงหลายครับผม เบิ่งติล่ะครับนี่ ตอนนี้อยู่บ้านก็มีคนมาขอซื้อไข่ครับ แต่ก็บ่ได้ขาย สิเก็บเอาไว้ เฮ็ดแนวต่อครับผม ไปขยายพันธุ์ ตอนนี้เน้นขยายพันธุ์อย่างเดียวครับ นี่เบิ่งหัว หัวตัวผู้ก็ได้ครับ ตัวผู้หัวมันจะเป็นสีเขียว สีเขียวอ่อนๆนี่ครับ คือตอนนี้มันกำลังวางไข่ครับพี่น้อง วางไข่รอบสอง นี่ครับ อยู่ข้างในจะบ่ค่อยมีตั๊กแตนครับ นี่ ตั๊กแตนส่วนใหญ่สิ นี่แหละครับ อย่างที่เห็นเลยสิออกมาอาบแดดครับพี่น้อง พี่น้องท่านใดสนใจสิเลี้ยงนะครับผมก็เลี้ยงได้เลยครับบ่ต้องคิดเยอะ มีงบประมาณกับ ระหว่างงบประมาณก็เท่าใดล่ะประมาณ พันห้าร้อย ครับผม ซื้อไข่ก็พันหนึ่งขีดหนึ่งครับแล้วก็ พวก อุปกรณ์ในการทำนี่แหละครับ โรงเรือนให้มันครับ แต่ที่สำคัญก็คือต้องมีหญ้านี่ครับผม หญ้านี่สำคัญมากครับยิ่งโตขึ้น ยิ่งกินจุครับนี่บางทีละกินจุมากเลยพี่น้อง นี่ครับกินจุอีหลี เพิ่นพากันมาอาบแดดครับนี่บางทีละ แฮงแดดแฮงแฮง แฮงมักครับอยู่วางนี่ ราคาโตโตสดกับโตเป็นมันก็เท่าไหร่ล่ะ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยบาทครับราคาโตสดเอ้ยโตเป็นมัน ส่วนราคาขายไข่เป็นก็ เพิ่นพากันขายกันกันอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะ หนึ่งพัน บาทครับต่อขีดหนึ่ง เบิ่งดิครับเป็นตาอ่อนซ้อนแฮง ไปเห็นแต่ของเขาเจ้าครับมาเห็นของเจ้าของแล้ว โอ้ย อ่อนซ้อนครับผม ถือว่าเป็นถ้าเลี้ยงดีๆก็ถือว่าเป็นอาชีพได้เลยครับ เอาละครับผมคลิปนี้ก็ คือสิพอไว้เพียงส่ำนี้ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องลูกอีสานคนมันเจียในเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ